สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ มังกรคาบแก้วจ้ะ ดูซิเขาจะคาบแก้วยังไง <laughs> เรามาดูลำต้นเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้แขวนไม้เลื้อยนะคะ เหมาะกับทำซุ้มประตูอะไรต่ออะไรนะคะ คนสมัยก่อนเขานิยมกันมากๆเลยนะคะ มังกรคาบแก้ว นี่จ้ะ ลำต้นนะคะ อันนี้คือแค่สองต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามต้นนะจ๊ะชำนะจ๊ะ ปักชำได้นะจ๊ะ ปักชำได้ แล้วก็ใช้เมล็ดได้นะจ๊ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ด้านหลังใบก่อนเนาะ พี่อังเอาให้ดู มือพี่อังก็โอ้เลอะเทอะ นี่ค่ะ ใบจะหนาๆนะคะ หนาๆสักๆนะคะ แล้วก็ดูริ้วของเขานะคะ จะเรียงกันนะคะ ตรงกลางหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงซ้ายขวาเขาจะไม่ตรงกันนะคะ สลับ เอ่อ ซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่าง ทุกใบนะจ๊ะ จะเป็นแบบนี้ทุกใบ และด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นบุ๋มๆอย่างนี้เลยค่ะ สลับเหมือนกันนะคะ เหมือนด้านหลังเลย เห็นไหมคะ แต่ว่าจะนูนๆออกมา เอ่อ พองๆแบบนี้นะคะ พี่อังก็บุ๋มๆติด <laughs> แล้วก็ขั้วของเขานะคะ ลำต้นของเขาสีแดงใช่ไหมคะ แล้วขั้วเขาก็ไม่มีลายสะดืออะไรนะคะ ไม่เหมือนพวกบอนนะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูยอดนะคะ ยอดของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆๆๆๆนะคะ แล้วก็คราวนี้มาดูส่วนที่สำคัญก็คือดอกของเขานะคะ เป็นไฮไลท์นะจ๊ะ ดอกที่กำลังตุมๆอยู่ เดี๋ยวพี่อังให้ดูละอ่อนละอ่อนนะคะ ทางเหนือเขาจะเรียกละอ่อนละอ่อนนี่จ้า อันนี้คือเพิ่งเกิดมาใหม่ อ้าว อยู่ไหนล่ะ นี่จ้ะ เพิ่งเกิดมาใหม่นะคะ เขาก็จะเล็กๆอย่างนี้ นี่ค่ะ ยังไม่บานนะจ๊ะ สีขาวนะคะ ขาวนวล ขาวนวล ขาว ขาวจั๊วะเหมือนกันนะคะ บางอันก็ขาวนวลๆนะคะ อันนี้ปักชำนะจ๊ะ ก็มาดูส่วนอื่นๆ เมื่อดอกบานแล้วนะคะ นี่ ก็จะมาเป็นแบบนี้ก่อน เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถึงจะมาคาย อันนี้แก้วหรือเปล่า <laughs> มังกรคาบแก้ว สีแดงสดมากๆ ตัดกับสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีเกสร เห็นเกสรไหมจ๊ะ นี่จ้ะ เกสรนะ เป็นเส้นๆออกมาประมาณ สามสี่ เส้นนะคะ แล้วก็ปลายจะเหมือนสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเลือดหมูเนาะ ซึ่งมันสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ เป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ใบก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ค่อนข้างห่าง เห็นไหมคะ ช่วงช่วงก้านนี่ก็จะประมาณคืบหนึ่ง คืบหนึ่งนะคะ ของพี่อังแล้วก็ มีดอกเนี่ย ก้านหนึ่งอ่ะจะมีดอกประมาณเอ่อห้า ห้าดอกนะคะ ก้านหนึ่งแต่ละก้านก็จะมีประมาณอย่างน้อยห้าดอกหรือว่ามากกว่านั้นนะคะ บางก้านก็มีสอง สองสองแง่งสามแง่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางก้านก็มีแง่งเดียว คือต่ำต่ำสุดก็น่าจะเป็นห้านะคะ นอกนั้นก็จะเป็นพวงพวงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พอเขาแก่ไปเขาก็จะมีเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ นี่คือมังกรคาบแก้วค่ะ ซึ่งสวยมากๆ เอามาทำซุ้มนะคะ ทำซุ้มทางเดินทำมุมน่ารักน่ารักนะคะ เพราะว่าดอกของเขาเห็นไหมคะ มันน่ารักใครเห็นใครก็ชอบ ค่อยๆโผล่ออกมา ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าคาบแก้วแน่ๆเลยพี่อังว่านะ <laughs> เนี่ย คาบแก้วแน่ๆเลยเพราะเขาคาบอยู่แล้วค่อยๆคายเนาะ เนี่ย อันนี้คือเกสรของเขาก็จะออกมาเป็นแบบสี่ห้าเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะมังกรคาบแก้วกับพี่อังวันนี้นะจ๊ะ เป็นไม้เลื้อยไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศด้วยกับพี่อังคนบ้านป่า วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ